สวัสดีครับพบกันต่อนะครับ ก็พามารีวิวต่อนะครับเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ Renovate ใหม่ทั้งหลังนะครับหลังนี้เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเนื้อที่ 16.8 ตารางวา Renovate ใหม่ทั้งหลังนะครับ มีการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถนะครับด้านหน้านะครับปูพื้นกระเบื้องเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังต่อเติมครัว มีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมทำครัว เดี๋ยวพาไปชม ครัวกันนะครับ อันนี้นะครับครัว มีเตาแก๊สมีเครื่องดูดควันให้เรียบร้อยนะครับ ทำครัวได้อย่างสบายใจนี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ095 902 2479นะครับสุขุมนะครับ อันนี้เป็นโถงนะครับ โถงชั้นล่างจากมุมด้านในออกไปหน้าบ้านนะครับนี่นะครับ หลังนี้จอดรถในบ้านได้1คันนะครับ ทำหลังคาที่จอดรถให้เรียบร้อยแล้ว มาดูห้องน้ำกันหน่อยนะครับห้องน้ำก็ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับบุผนังเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับระบบน้ำไฟไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะว่าเราตรวจเช็คโดยวิศวกรนะครับ แล้วก็ บ้านหลังนี้นะครับทำเลดีมากนะครับเข้าออกได้2เส้นทางนะครับ เราออกจากหมู่บ้านไปนะครับเลี้ยวซ้ายประมาณ300เมตรก็ถึง ถนนสุวินทวงศ์แล้วนะครับเลี้ยวขวาไป ประมาณ400เมตรนะครับก็จะถึงถนนร่มเกล้านะครับไปรามคำแหงไปวงแหวนไป สนามบินสุวรรณภูมิสะดวกมากนะครับ ถ้า เราเลี้ยวขวาไป ถึงถนนร่มเกล้านะครับเลี้ยวซ้ายอยู่เทิร์นใต้สะพาน ก็ถึงศูนย์ราชการมีนบุรีแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปตลาดมีนนะครับประมาณกิโลเศษๆเองนะครับก็ถือว่าทำเลดีการเดินทางสะดวกมากนะครับหลังนี้ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมชั้น2กันนะครับ ก็จะเป็น2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องนอนที่1นะครับ ด้านหน้าของตัวบ้าน หลังนี้มีเหล็กดัดมุ้งลวดพร้อมแล้วนะครับ พื้นชั้นบนเป็นกระเบื้องนะครับ เดี๋ยว ห้องนี้ก็จะมีเทเลสด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปชมห้องถัดไปนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 นะครับสุขุมนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ ก็ปรับปรุงทั้งหมดเหมือนกันนะครับบุผนังเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ หรือท่านใดที่จะ ดูบ้านทำเลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเชิญเลือกชมได้ในเว็บไซต์ส่วนตัวผมนะครับ www.homesiam.net นะครับ นี่เป็นห้องนอนที่2นะครับอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทั้ง2ห้องนะครับ มี2ห้องก็จริงแต่ห้องใหญ่มาก พื้นเป็นพื้นกระเบื้องนะครับฝ้าเป็นฝ้าทีบาร์ โอเคท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 นะครับผมสุขุมนะครับสำหรับรีวิวบ้านหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ